สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว suttinan supasorn ครูกศนตำบลกุตเพชร วันนี้จะมานำเสนอแหล่งท่องเที่ยวในชุมชน ซึ่งจะอยู่ที่ในตำบลกุตเพชร อำเภอลำสนธิ จังหวัดลพบุรีค่ะ ที่นี่จะชวนคนรักธรรมชาติ มาพบกับพื้นที่สีเขียวสบายตา เที่ยวป่าซับลังกา ซึ่งเป็นผืนป่าแห่งหนึ่งในตำบลกุตเพชร พร้อมกิจกรรมที่หลากหลาย นั่งรถอีแตนไปชมเส้นทางศึกษาธรรมชาติ ผู้ที่สนใจที่ต้องการสัมผัสความสวยของธรรมชาติ ภูเขา ป่าไม้ พืชพันธุ์ไม้ ฝายน้ำตลอดทาง ความสวยของน้ำตก และถ้ำ นิยมเที่ยวในช่วงฤดูฝน เพราะผืนป่าซับลังกาจะสมบูรณ์เต็มที่ และห่างจากป่าซับลังกา คืออ่างเก็บน้ำห้วยประดู่ ล่องแม่น้ำกลางหุบเขา มีสถานที่สำหรับกางเต็นท์ ล่องแพ ทั้งนี้กิจกรรมดังกล่าวต้องติดต่อเจ้าหน้าที่เพื่อให้บริการ สถานที่ต่อไป สถานที่ท่องเที่ยวเชิงเกษตร จุดเช็คอินแห่งใหม่ของตำบล เปิดให้บริการศุกร์เสาร์อาทิตย์ สัมผัสบรรยากาศวิถีชุมชน สวนเศรษฐกิจพอเพียง ผลิตภัณฑ์แปรรูปสมุนไพรถั่วดาวอินคา พืชผักออร์แกนิก ตกปลา ร้านอาหาร คาเฟ่กาแฟ ไฮไลท์ของที่นี่ สกายวอล์ก สกายวอล์กบ้านสวนยายเต็ง ที่มีความยาวกว่า หกสิบหก เมตร และสูงจากพื้นดิน หก เมตร ทำให้นักท่องเที่ยวที่ได้ขึ้นไป เหมือนได้เดินชมสวนอยู่บนยอดไม้ ที่มีทั้งกล้วยและมะพร้าว ชมวิวทิวทัศน์ได้ สามร้อยหกสิบ องศา และที่สุดท้าย อ่างเก็บน้ำกุตเพชร บรรยากาศทิวเขา แม่น้ำ สามารถมาออกกำลังกาย ชมวิว เล่นน้ำ นั่งดูพระอาทิตย์ขึ้นและตกดิน จะเห็นได้ว่าตำบลกุตเพชร ที่อยู่ห่างไกลสุดของลพบุรี มีสถานที่ท่องเที่ยวให้มาสัมผัสมากมาย ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่าน อย่าลืมมาเที่ยวกันนะคะ